บอนสีของขวัญ นานาสามหกห้า Day สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะก็จะพาเพื่อนๆไปชมบอนสีกันค่ะ เขามีชื่อเรียกว่าของขวัญนะคะ น่ารักเลยล่ะ นี่นะคะจะเป็นตัวอย่างตอนเบบีค่ะ สีสวยนะ ชมพูมาเลยค่ะ แล้วอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างตอนโตนะคะ จริงๆแล้วอ่ะเขาก็จะเป็นสีชมพูแหละ แต่ด้วยความที่อาจจะเกิดการผลัดใบไปนะคะ ทิ้งใบเก่าไป ใบใหม่มาก็อาจจะยังไม่กัดสีให้นะคะ ลักษณะก็จะประมาณนี้ค่ะ แต่ก็สวยไปอีกแบบนะคะ ก็มีทั้งสีชมพู สีขาว สีเขียวรวมอยู่ในต้นเดียวกันค่ะ อย่างใบนี้ก็เป็นใบแรกๆนะคะ ยังมีสีชมพูอยู่นะคะ แล้วก็ใบใหม่ๆที่เพิ่งขึ้นมาก็จะเป็นสีขาวนะ อันเนี้ยอย่างชัดๆเลยค่ะ สีชมพูเขาก็จะเป็นแบบสีชมพูอ่อนๆนะคะ สำหรับของขวัญก็ประมาณว่าแบบสีแบบโทนแบบเย็นๆสวยๆเบาตาสบายตานะคะ ใบนี้ก็จะเป็นสีขาวอยู่เลยค่ะนะ กระดูกเขียวเห็นชัดเลย อันนี้ก็จะออกเขียวเขียวเข้มเข้มขึ้นมานะคะ ที่เห็นก็เริ่มมีสีป้ายละเลื่อละเลื่อแล้วนะคะ สีชมพูลุ้นกันต่อไปค่ะนะก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ทำให้เราได้แบบเออหนึ่งต้นก็มีหลากหลาย หลากหลายสีหลากหลายแบบ อ่า เนี่ยเห็นไหมคะ เริ่มมาราคาสีนะคะ ให้เขาได้แบบได้รับแสงแดดที่เพียงพอ พอเหมาะกับเขานะคะ เขาก็จะกัดสีให้กับเรา สีที่ใบก็จะมาสวยงามเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นโคน โคนต้นของเขา ลำต้นเขานะคะ แข็งแรงแล้วนะคะ แต่รู้สึกว่ากระถางเริ่มเล็กแล้วค่ะ ต้องเปลี่ยนกระถางนะ นี่ก็จะเป็นเปลือกไข่ค่ะ เปลือกไข่ทุบละเอียดละเอียดนะคะ เพิ่มสารอาหารให้กับต้นไม้ของเราค่ะ ช่วยไปบำรุงราก บำรุงโคนต้น บำรุงใบนะคะ ก็จะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ นำมาให้เพื่อนๆได้ชมกัน เผื่อว่าใครอาจจะเป็นมือใหม่กำลังหัดเลี้ยงบอนสีนะคะ หรือว่าใครที่เลี้ยงไว้เยอะแล้ว แต่ยังไม่รู้ว่า เอ๊ะ จะซื้ออะไรมาเลี้ยงต่อดีนะ จะปลูกตัวไหนต่อนะ อันนี้ก็น่าสนใจค่ะ เพราะว่าเขาสวยงามจริงๆค่ะ สำหรับบอนสีของขวัญนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ก็เป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งค่ะ ที่น่าปลูกเลี้ยงเหมือนกันนะคะ สีสวยค่ะ น่ารักด้วย ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ สำหรับคนรักบอนสีค่ะ ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะสำหรับคลิปบอนสี สวัสดีค่ะ